ใครๆเขาก็บอกว่าตลอดไปมันช่างยาวนาน แต่แล้วเสียงใครคนนั้นฉันไม่ได้ยินเลยสักนิด เออแล้วเว้ย ตลอดไปมันเริ่มจากวันที่ฉันทำให้เธอเป็นของฉันยังไงล่ะ โอ้ย วันนี้มันวันอะไรกันนะ คงไม่ใช่วันเสาร์ที่แสนธรรมดาเป็นแน่แท้ นี่มาวันแห่งประวัติศาสตร์ที่เราพวกเราจะได้ฟังบรรยายบนมั่วอีตัวจากศาสตราจารย์ชิวเอา ซึ่งคนคนนี้เขาก็เพิ่งจะตื่นมาสดๆเลยนะ ภาควิชาปรัมปราปรัชญาจักรยานวิทยาเอ้ยจักรวาลวิทยาเว้ย แล้วก็ภาษาศาสตร์เลือกยังภาษาปากีสเออมึงกลับไปนอนเถอะชิว ไม่ได้จะมาแปลกนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการชิวเอา เค อาร์ ซี ที หนึ่งร้อยสี่จุดสาม แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่า comic ที่มีชื่อว่า Life is Strange หรือชีวิตนี้มันช่างแปลกแปลกซะเหลือเกิน issue ที่ สี่จุดสอง ดอกจันหรือ episode ที่ ยี่สิบ โอ้ มาไกลมากเลยนะ มาไกลจนจะจบแล้ว ยังปี สองพันสิบแปด ยันปี สองพันยี่สิบ แล้วตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะ ยี่สิบสอง แล้ว ยี่สิบสอง ก็ยังอยู่ยังไม่หายไป เพราะว่ามันจะจบในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแหละนะ เออ นี่คือความจริงที่แสนเจ็บปวดแต่คำโกหกทำให้เธอนั้นมีใจต่อฉัน ว้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ใครฟังแต่คลิปแรกเม้นมาบอกผมหน่อย <laughs> คือตอนนั้นผมกลับเข้าไปดูคลิปแรกของตัวเองจะแปลเพลงหรืออ่านคอมเมนต์ก็เหอะนะ อนาจใจครับผม คือตอนนั้นเรามีไฟปะทุก้อนเบอร์เริ่มเว้ย แต่เราขาดประสบการณ์ คือไม่เคยตัดต่อมาก่อนแปลอะไรจริงๆจังๆมาก่อนนะ คือแต่ก่อนก็เคยทำคลิปลง YouTube ก็อัดด้วยโปรแกรม แฟบ แล้วก็อัดลง YouTube นั่นแหละ Export อย่างนั้นแหละรุ่นๆนั้นเลย ก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ อู้ ทุกอย่างน่ะ มันก็ต้องจาก from experience to expertise จากประสบการณ์สู่ความเชี่ยวชาญแล้ว แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณยกเครดิตให้ท่านผู้ชมนะครับผม ที่คอยให้กำลังใจผมมาเสมอนะ แล้วก็ตัวผมเองด้วย เพราะถ้าผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ไป แปลเพลงอ่าน comic พอดแคสต์บาบาอะไรพวกนี้เถอะนะ เชื่อเถอะ ชีวิตผมแม่งโคตรน่าเบื่อเลย <laughs> นะบ่นมากแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยบ่นท้ายคลิปก็ได้นะ มีอะไรเล่าให้ฟังอยู่แน่นอนเลยนะ คงจะไม่เบื่อ เราจะต้องไปหาของกินในระหว่างนี้ ผมให้เวลาคุณ ห้า วินาทีนะ เอา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา แล้วก็จะอ่านจะจบเลยนะครับผม ก็อาจจะเสียงแปลกๆหรือแปลผิดไปบ้างนะ คือต้องรีบอ่านเพราะเด็กข้างบ้านมันจะตื่นมาแหกปากแล้วก็เล่น lightsaber นะครับผม แล้วผมก็ต้องเพิ่งตื่นเอกเอกเอกมาตอนนี้มันกี่โมงวะเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีไก่ขันอะไรต่อนี้ฟอเนี่ยมา เราก็ไปฟังกันเลย Life is Strange The Comic Issue ที่ ยี่สิบ อย่าลืมขนมล่ะ ไปกันเลย ความเดิมตอนที่แล้วของ Life is Strange The Comic ข้ามไปยังอีกช่วงเวลาไทม์ไลน์การเดินทาง road trip ก็จบลงเมื่อ แม็กซ์ โคลอี้ เรเชล ทริสเตียน และแก๊งทีม The High Sea เดินทางไปถึงยังงานเทศกาลณเมืองฟลอริดา ทั้งที่ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างรอบคอบดีแล้ว แต่เซอร์ไพรส์สุดแสนพิลึกพิล้ำก็มีอยู่ทุกแห่งหน รวมถึงใบหน้าที่แสนคุ้นเคยอย่างสเตฟกิงลิช แล้วก็อีกเซอร์ไพรส์ที่มีให้ผ่านพบโดยไม่รู้จบ แต่แล้วรอบนี้เซอร์ไพรส์มาในรูปแบบของเจ้าพายุ เจ้าพายุที่คาดว่าจะมาถึงโดยเร็ววัน และโดยสภาพอากาศที่เป็นไป ก็บีบบังคับให้พลพรรคดนตรี The High Sea พลพรรคงานแสดง The Hamlet และแม็กซ์ โคลอี้ แล้วก็ทริสเตียนต้องหลบถอยมายังร้านกาแฟที่อยู่แถวละแวกนั้น แต่แล้วแม็กซ์และโคลอี้จะไม่ยอมแพ้ด้วยความช่วยเหลือจากทริสเตียนและพิกซี่แม็กซ์ตัดสินใจที่จะเผชิญเจ้าพายุ และเพื่อจะใช้พลังนั้นก็เพื่อเติมเต็มตัวตนของเธอและทริสเตียน ครั้งนี้แด่หนทางกลับบ้าน ย่างก้าวมายังค่ำคืน ความรู้สึกที่แสนอึมครึมนะที่จอดรถใต้ดิน ที่ที่เหล่าผู้มาเยี่ยมเยียนงานเทศกาลพลพรรค The High Sea แล้วก็พลพรรค The Hamlet เข้ามาหลบภัยจากพายุ แม็กซ์ก็ได้กล่าวลาโดยน้ำตาต่อเรเชลและโคลอี้ พายุเฮอริเคนได้ดับงานเทศกาลทั้งหมด และแม็กซ์ก็เริ่มที่จะหมดความหวังกับความกลัวในสิ่งใดๆ ที่คิดว่าเป็นความผิดของเธอ เมื่อได้ปราศจากงานเทศกาลไป โอกาสที่จะนำพาเธอกลับบ้าน ก็จะหลุดมือไปอีกด้วย ในช่วงเวลาไทม์ไลน์ทั้งสองคู่ขนาน โคอี้และพิกซี่แอบหนีมายามค่ำคืน แม็กซ์และทริสเตียนที่ถลำลึกเข้าสู่พลัง โดยมีโคอี้เป็นจุดยึดไปยังโลกแห่งความเป็นจริง พลังก็ค่อยๆที่จะเปิดประตูแห่งกาลเวลา กลับไปยังช่วงเวลาไทม์ไลน์เดิมของแม็กซ์ จากสิ่งที่ตัดขาดในตอนนี้ เธอก็เริ่มที่จะย้อนคืนเจ้าพายุทั้งสองโลกคู่ขนานแล้ว ฉันจำได้เมื่อฉันเป็นเด็ก แม่ของฉันมีกระเป๋าผ้าขนสัตว์ไว้กับตัว เธอแทบจะไม่เอามันมาใช้หรอกนะ แต่พอถึงตอนนั้น มันก็พันกันยุ่งเหยิงไปหมด มันก็เป็นหน้าที่ของฉันแหละนะ ที่จะต้องมาแก้พันพวกมัน เส้นใยตามเฉดสีต่างๆ ฉันคิดว่าฉันกำลังทำสิ่งเดียวกัน ในตอนนี้ มันเพียงก็แค่ ความชื้น ความหนาแน่นอากาศ ความร้อน เส้นใยที่ประสานเป็นพายุ นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ แก้พันพวกมัน อยู่ตรงนี้ มาร์คมัน work ไหมเนี่ย แน่นอน ฉันคิดว่าพลังของฉันมาส่งผลต่อเจ้าพายุทั้งสองลูกในครั้งเดียวกันเลย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของพวกมัน นี่เธอคิดว่าแค่นี้มันจะพอไหม เพราะเราต้องมองตามสถานการณ์ที่เป็นจริงในตอนนี้นะมาร์คฉันไม่คิดว่าฉันจะทนเปิดมันต่อไปได้อีกแล้ว ใกล้แล้ว แต่ถ้านายต้องการที่จะ ฉันไม่ยอมแพ้ เธอหรอกเชีย คริสเตียนดูแบบ ฉันรู้ แต่เธอรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่านะ ฝนมันก็เพิ่งหยุด มาร์ค เธอทำมันได้จริงๆ มาร์ค ฉันทำมันไม่ได้ ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะคริสเตียน นายปล่อยมันไปได้เลย อย่าได้ลืมฉันคนนี้ล่ะ เธอทำได้ พายุนั้น มาสิมาร์ค กลับบ้านมาหาฉันคนนี้ เอ้ย ฉันได้ตัวนายแล้ว พวกเขา พวกเขาไปไหนแล้วล่ะ โคอี้ รอเดี๋ยว มาร์ค ไม่ ไม่ ทำไมเธอถึงไปอยู่อีกฝั่งล่ะโคอี้ มาร์ค อย่าเพิ่งตัดใจไป เธอไม่ได้อยู่ทั้งสองฝั่ง ฉันคิดว่าเธอก็อาจจะอยู่สักที่ใดที่หนึ่งในระหว่าง แล้วนี่สินะ สิ่งที่เธอบอกเล่า ใช่แล้วล่ะ นายโอเคเปล่า ฉันไม่เป็นอะไร ฉันรู้สึกดี แบบประหลาดใจไปเลยแหละนะ โอ้ นี่ต้องเป็นความรู้สึกของการได้บิน first class แน่ๆ เอาตามตรง ฉันแทบลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อีกฝั่งไปเลย แล้วนี่เธอจะเข้าไปในพวกนั้น อันไหนก็ได้เหรอ ฉัน ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ เจ้าพวกนั้นคือชีวิตที่ถูกจับจองอาศัยไว้แล้วน่ะ นายแน่ใจดีแล้วงั้นเหรอ ถ้าพลังของนายถูกใช้ไป นายก็จะ ฉันแน่ใจ มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่ฉันจะเริ่มต้น แต่ฉันคิดว่ามันก็อาจจะเป็นที่ที่มีความหมายต่อฉันนะ โค โคอี้ โคอี้ ดูสิ นี่คือเรื่องจริง ใช่ไหม ฉันก็โคตรจะหวังอย่างนั้นนะ อารุณสวัสดิ์ฟลอริดา แด่ชาวฟลอริดาทุกคนที่ยังไม่ได้ชะโงกหน้าออกไปนอกหน้าต่างในวันนี้ พร้อมสำหรับข่าวใส่ไข่เรื่องพายุวันนี้หรือยัง ไม่ ไม่เอาความฝันอีกแล้ว หัวข้อข่าวอะไรกันนะ พายุอะไรเอ่ยท่านผู้ฟัง ถ้าคุณเกิดสับสนขึ้นมา คุณก็ไม่ใช่ใครคนนั้นคนเดียวแล้ว แต่เรามามุ่งประเด็นกันเถอะท่านผู้ฟัง สิ่งที่คาดหวังก็อาจจะเป็นไปได้ สิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายและอันตรายก็มี แต่แล้วด้วยสภาพอากาศที่แสนจะเกินคาดในปัจจุบันนี้ ฝนเพียงหย่อมน้อย นี่เป็นข่าวที่ดีในรอบปี แด่งานเทศกาลบรรเลงศิลป์อย่างท้องสมุทร โดยจะมีการจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองแก่เราทุกคนตามคำกล่าวจากปากผู้จัดงาน แล้วก็ลองคิดดูสิถ้าไม่ต้องจ่ายรีฟันค่าตั๋วอะไรพวกนั้นอีกแล้วในตอนนี้ ก็เพราะว่าพายุลูกมหึมามันก็ได้จากไปไกลแสนไกลและงานแสดงก็จะถูกจัดต่อไปยังไงล่ะ และถ้าได้พูดถึงงานเทศกาลบรรเลงศิลป์อย่างท้องสมุทร พวกเราก็ยังมีรสชาติใหม่ๆให้ได้ลิ้มลอง สิ่งที่จะเตะตาเตะใจพวกคุณทุกคนในยามเย็นนี้ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมล่ะ กับวง The High Seas มาไกลจากซีแอตเทิล ว้าว ขอขอบคุณพวกคุณทุกคนที่จะทำให้งานนี้สนุกสุดเหวี่ยง แล้วตอนนี้เราก็จะมาฟัง demo ของ The High Seas กันกับเพลง ใครๆเขาก็บอกว่าตลอดไปมันช่างยาวนานอ๋อเขาบอกว่าตลอดไปมันช่างยาวนาน แต่แล้วเสียงใครคนนั้นฉันไม่ได้ยินเลยสักนิด เฮ้ เฮ้ แม้ครั้งนี้จะบิดเบือนกฎที่เป็นไป เดินเซิร์ฟออกไปอย่างกระแสน้ำห่วงแห่งกาลเวลา เพราะตลอดไปมันเริ่มจากวันที่ฉันทำให้เธอเป็นของฉัน จากสิ่งที่กั้นเราคำพูดมากมายที่ไม่ได้พูดออกไป มันมีคำพูดมากมายที่ฉันอยากจะพูดออกไปกับเธอ ถ้าเพียงสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ คือต้องลืมเธอไป งั้นพวกเราขอยึดมั่นในอดีต แต่ยังคงปล่อยให้เวลาเดินหน้าต่อไป ตลอดไปเริ่มจากวันที่ฉันทำให้เธอเป็นของฉัน สารสัมพันธ์เป็นเพียงความรู้สึก ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะกุมไว้ได้ตลอดไป แต่แล้วเจ้าคลื่นสมุทรก็เสซัดหา เป็นกองพะเนินยิ่งกว่ากองทอง แล้วเมื่อเราพบเจอกับมัน ผูกสัมพันธ์กลายเป็นเกลียว ตลอดไปเริ่มจากวันที่ฉันทำให้เธอเป็นของฉัน ใครๆเขาก็บอกว่าตลอดไปมันช่างยาวนานแต่แล้วเสียงใครคนนั้นไม่ได้ยินก็ช่างปะไลใครๆเขาก็บอกว่าตลอดไปมันช่างยาวนานแต่ฉันคิดว่าฉันต้องพบเจอกับหนทางใดหนทางหนึ่งเพื่อจะบิดเบือนกฎที่เป็นไปเดินเซิร์ฟออกไปยังกระแสน้ำห้วงแห่งกาลเวลาตลอดไปเริ่มจากวันที่ฉันทำให้เธอเป็นของฉัน ตลอดไปเริ่มจากวันที่ฉันทำให้เธอเป็นของฉัน งั้นฉันคิดว่าฉันคงต้องไปหายานพาหนะของเราเองแล้วสิ โอ้ นี่พวกเราไม่เดินทางกลับไปด้วยรถตู้เหรอ เธอแทบจะยังไม่ได้กลับไปยังซีแอตเทิลเลยนะ ยังเลยงั้นเหรอ โอ้ยพาสาวของเธอไปเดทซะให้ตายเถอะ เออโอ้ยไปละสมองสมอง เรายังไม่กลับไปเลยเหรอ นี่เธอคิดว่าฉันจะนั่งนอนอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์เฉยๆเพื่อที่จะรอให้เธอโผล่หัวมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมางั้นเหรอ ไม่เลย พวกเราจะไปยังที่อื่นอีก โอเค ที่ไหนล่ะ ฉันก็เกะกังกับช่วงเวลานี้จังเลยนะ โอ้ให้ตายเธอเธอแทบจะไม่รู้เลย โอ้ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง ติดตามตอนต่อไป Life is Strange True Colors The Comic งั้นคุณก็ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยแล้วงั้นเหรอ มันก็เพียงแค่ฉันแล้วก็ผู้โดยสารคนพิเศษของฉัน ใช่แล้วล่ะ แต่ฉันก็กำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านพี่สาวของฉัน ฉันก็จะถูกโอบล้อมด้วยสมาชิกครอบครัวที่มากเกินกว่า ที่ฉันต้องการมันจริงๆ คุณกลัวไหมคะ ฉัน ก็คงต้องตีหน้าบทละครอย่างนั้นแหละนะ ฮะ ฉันก็แค่ ฉันบอกว่าฉันทำมันด้วยตัวคนเดียวได้ แต่กลายเป็นว่าตัวคนเดียว มันยากเกินกว่าที่ฉันคิด เธอรู้ไหม พอได้คุยกับเธอ ฉันก็รู้สึกกล้าขึ้นมาบ้าง ฉัน อเล็กซ์ ฉันมิล่า และฉันก็กำลังจะเป็นแม่คน คุณจะเป็นแม่ที่ดีเลยแหละ ฉันก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าฉันต้องพูดอะไรไป แต่ฉันหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะ อะไรนะ ต้องไม่ใช่มิล่าสิ นี่ฉันคิดว่าฉันจัดการกับสิ่งพวกนั้น เพื่อให้การเดินทางมันราบรื่นไปแล้วนะ โอ้ To be continue ติดตามตอนต่อไป เป็นยังไงบ้างเอ่ยหนุ่มๆสาวๆหลังจากฟังจบกันแล้วค้างละสิแต่ก็เอียงค้างไปทาง Good Feeling อยู่นะใช่ไหมแต่รู้สึกว่าสำหรับชาว Price Field จะฟินมากเลยนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ issue ที่หนึ่งถึงยี่สิบมานี้น่ะ มันก็จะมีแต่ Amber Price มาเสมอแล้วก็คริสเตียนแล้วก็ลอเรนซ์นะครับผมซึ่งเพื่อนผมต่างประเทศที่อ่านมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังซึ่งผมยังไม่ได้อ่านแม่งเหมือน spoil เลยเพื่อว่าแม่ง Price Field แม่งมาโคตรฟินถ้าแม่ง issue ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมานะยันตอนจบด้วยนั่นแหละ ถ้าจะมีแต่คริสเตียนลอเรนซ์หรือวิกตอเรียหรือไม่ก็ไอ้พวกในอะไรพวกมันนั่นแหละหรือแม่งจะแม้แต่ Amber Price กูเห็นมาตั้งแต่ issue ที่หนึ่งถึงยี่สิบนะกูจะแจกกลางรับเผาแม่งซะเลยเพื่อนผมบอกอย่างนั้น ซึ่งผมก็เข้าใจเลยนะครับผมแต่ผมก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าผมเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรผมชอบแบบสี่สหายสี่เกลอไปเลยนะผมจะยังไงก็ได้นั่นแหละสไตล์ผมนะก็เออก็มีแม็กซ์โครอีเลเชลแล้วก็สเตปจ๋านะครับผมใช่เลยตอนนี้ผมเออถ้าถามผมนะผมขอไปทางสเต็ปดีกว่านะจิ้นผมกับสเต็ปดีกว่า <laughs> ไม่ได้เว้ยนั่นมันตัวละครในเกมนะเว้ยแล้วผมก็จะมาเดาเล่นๆแล้วกันนะครับผมจากฉากจบนะโครอีจะพาแม็กซ์ไปที่ไหนมีคนคิดแบบผมป่ะกลับไปอาร์เคเดเบหรือไม่ก็ซีแอตเทิลบ้านเกิดแม็กซ์แล้วก็วิกตอเรียเพราะที่ที่วิกตอเรียเคยพูดมาก่อนหน้านี้ถ้าแม็กซ์กลับมาฉันก็จะมอบห้องจัดงานเทศกาลถ่ายรูปให้แต่ก็คงจะง่ายเกินไปแต่ถ้ากลับไปอาร์เคเดเบแล้วก็จบง่ายไปซะอีกนะแล้วผมก็เสียวว่าแม่งจะจบพีคแบบแจกกลางแล้วตัดจบแบบละครไทยซะเลยนะแล้วถ้าเดาได้เล่นไปอีกนะถ้าไม่แจกกลางกลับไปอาร์เคเดเบเวอร์ชันโลกสวยทุกคนกลับมามีชีวิตแบบงงเอ๋อแดกรอดดากกางเกงในตัวละครไม่น่าจะมีชีวิตก็กลับมาคือตัวละครในตำนานก็กลับหน้ามาให้เห็นน่ะซึ่งใน comic ก็ลืมไปหลายตัวละครเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครที่แบบเฮ้ยมึงพลาดไปได้ไงเคทมาร์ชซาแมนธาไมเยอร์ไมกี้นอตแล้วก็ไปยันใหญ่คือถ้าผมพูดคำหยาบไปก็ขออภัยนะครับผม <laughs> คือมันแบบถ้ากลับมามันจะดึงอารมณ์แบบ nostalgia คิดถึงมาเลยแหละแต่ผมจะไม่เอาไอ้เจฟเฟอร์สันเดมอนตัว top ๆไอ้ตัวชิบหายพวกนั้นนะ <laughs> แล้วถ้าไม่กลับไปทั้งอาร์เคเดเบแล้วแล้วก็เสียเท่านั่นแหละแล้วก็ไม่ได้โลกสวยที่ชาวอาร์เคเดเบจะกลับมามีชีวิตแบบงงๆก็คงดำเนินตามซีรีส์ไปเลยแล้วก็คงจะกลับไปแบบว่าเนวาดาก็ได้นะเออดินแดนในภาคที่สองนั่นแหละใช่อาจจะกลับไปเนวาดาก็ได้นะดินแดนภาคสองที่มีจาเดวิดเมสันอยู่ใช่แล้วถ้าเป็นงั้นนะ comic ก็อาจจะเป็น prequel และ sequel คือประสานเข้ากันได้เลยแหละคือจะเป็น canon เลยก็ได้มาขอจบกับการคาดเดาอนาคตเสียก่อนนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะอะไรที่ผมนึกได้ก็จะเล่าไปในแหละขี้เกียจตัดต่อด้วยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมนอนอยู่นะนอนแล้วก็ปากจอมให้อยู่นะครับผมเอ้าก็จะวนอยู่กับซีรีส์เกมที่ผมรักที่สุดนี้เนี่ยแหละ I can say it out loud that is a freaking Life is Strange นั่นก็คือเกม Life is Strange นั่นเองฉันรักที่สุดแล้วไม่คิดว่าแกจะเข้ามาหาฉันนะฟังนั่นหลานนี่คือเรื่องราวของปู่และปู่ก็จะเล่าให้ฟังเรื่องราวของเกมดังชีวิตสุดแสนเลิศล้ำวนหมดทุกจักรวาลทุกภาคไปเลยแล้วกันนะครับผมคือโดยสิ่งแรกนะก็เป็นเสื้อของเกฟนะครับผมซึ่งไอทฤษฎีนี้นะก็มีคนคิดมาก่อนแล้วแหละแล้วผมก็เอา มาเล่าให้ฟังต่อละกัน คือในภาคนี้มันก็มีอะไรที่เกี่ยวกับทฤษฎี Animal Spirit อีกแล้ว หรือวิญญาณของเหล่าสรรพสัตว์ ซึ่งในภาคหนึ่งภาคสอง Before the Storm Farewell ผมก็เล่ามาก่อนแล้วนะ แล้วก็ภาค Two Colors ก็ขอแถมให้สักหน่อยละกัน Wavelengths ผมยังไม่เจอนะ เดี๋ยวไปหามาให้ละกันนะครับผมก็อาจจะมีไอ้พวกตัวนกนั่นหรือเปล่า ใช่นกฮูกอ่ะ เออ เดี๋ยวค่อยเล่าละกัน ผมยังสรุปทฤษฎีไม่ได้เลย ซึ่งของเกฟ Animal Spirit ของเกฟก็จะเป็นแพะภูเขาหรือ Goat Mountain โดยแพะภูเขามันเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาเงียบสงบสร้างสรรค์ใฝ่ฝันปรารถนาและความมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ตกภูเขาระหว่างกำลังอร่อยกับหญ้า บุคคลผู้เป็นคนดีโดยสายตาและลับสายตา เกฟอาศัยอยู่ใกล้ภูเขาและคอยช่วยเหลือผู้คนในเมืองเฮเว่น เขายังมีความปรารถนาที่จะติดต่อกับครอบครัวที่แยกทางกันอีกครั้ง ดังพ่อและน้องสาวของเขา และขณะระหว่างนั้นก็สนุกกับการมีความคิดสร้างสรรค์กับลูกเลี้ยงของเขาอย่างอีธาน ซึ่งก็เป็นหนังสือ comic เตนอ การผจญภัยของอัศวินเตนอนะครับผม ใช่แล้วหามาอ่านดีไหมนะ มันก็อยู่ใน Two Colors นั่นแหละ ซึ่งผมก็ ถ้ามีเวลาว่างก็คงจะเอามาทำเป็นทฤษฎีเล่า comic เตนอดีไหมนะ อืม ก็จะได้นะ แล้วต่อมาก็ทฤษฎีจัดเรียงภาคนะครับผม คือตั้งแต่ภาค Two Colors มาเนี่ย ถ้าเล่นแบบคิดอะไรมากๆเลยนะ แบบเห็น Easter egg ข้อความหนังสือจดหมายอีเมลอะไรพวกนี้แล้วก็ ท่านผู้ชมก็จะรู้ได้เลยว่า Life is Strange เนี่ยมันมีออเดอร์การจัดอันดับแบบว่าเฮ้ย ได้ไง แต่พอจัดดู เออ แม่งล็อกพอดีเลยว่ะ เป๊ะเลย คือการจัดเรียงภาคของผมก็คงจะตามเหตุการณ์ภาคต่อไปนี้นะ Farewell Before the Storm ภาคหนึ่ง Wavelengths แล้วก็ comic คุมยาวเลยนะครับผมคุมตั้งแต่ Wavelengths ไปยัง Two Color เลยนะ Two Color ก็จะมีภาคสอง Captain Spirit ก็ขั้นกลางระหว่างนั้นไปด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็ถ้าโยงไปโยงมามันก็คงจะเป็นเรื่องราวธรรมดาที่ผิวเผินไปเลยใช่ไหมล่ะ คือแต่เรื่องราวระหว่างนั้นน่ะ ในภาคไทม์ไลน์ปัจจุบันล่าสุดอย่าง Life is Strange Two Colors เราก็จะเห็นที่เคียร์บุหรี่ของโคอี้ที่อยู่ดีๆก็วางทิ้งงงๆไว้เลยนะ แล้วก็ไม่เห็นเจ้าตัวสะดุดสีสูบแล้วก็หายไปเลย แต่รอบนี้เห็นเจ้าตัว drama queen อย่างเรเชลอัมเบอร์กลายเป็นตัวละครลึกลับไปซะแล้ว เออว่าแต่นางตายไปแล้วเหรอกลับมาแน่เอ้ย Life is Strange จริงๆ ชีวิตแม่งแปลก แล้วก็การมีอยู่ การเคยมา การเดินทางผ่านของเขา ของนายฟินแม็กนามาร่า bad boy จาก Life is Strange ภาคที่สองนะครับผม แล้วจากสามอย่างที่ฟังไปที่ผมเล่าไปนะ ก็ที่เคียร์บุหรี่ของโคอี้เรเชล เจ้าฟินแม็กนามาร่า ซึ่งก็อาจจะสรุปการตัดสินใจของแม็กซ์ในภาคหนึ่งได้ว่าแม็กซ์ไม่ได้สละโคอี้ไป แต่สละอาเคเดเบแทน แต่เรเชลกลับมายังไง ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็อาจจะเป็นทฤษฎีที่ซ้อนทฤษฎีไปอีก การตัดสินใจอันที่สามแม็กซ์สละตัวเธอเองไปซะเลย ให้ตัวเองได้ตายในพายุ หรือบางทีอาจจะไม่ตายในพายุนะอาจจะอยู่ใน Transact ห่วงแห่งกาลเวลานะครับผม ซึ่งการกระทำนั้นๆ ก็อาจจะเป็นการกระทำใหม่เพียงครั้งเดียว ที่สามารถหยุด loop ช่วงเวลาของแม็กซ์ คือแม็กซ์น่ะย้อนเวลามาเยอะเกินไปจนกลายเป็นพายุใช่ไหมล่ะ แล้วก็พอแม็กซ์ได้ทำการกระทำใหม่ๆไปเป็นการหยุดพายุได้เลย เออใช่แล้ว อารมณ์ก็เหมือนแบบว่าเรากินกาแฟทุกวันวันนี้กินโอวัลตินดีกว่าเข้าไปทำงานปุ๊บแม่งหลับเลย อืม ได้ไหมเนี่ย <laughs> คือก็อืมก็น่าจะได้นะ แล้วก็จะเป็นการจัดไทม์ไลน์แบบใหม่ไปเลยนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นสรุปแบบใหม่ได้เลยว่า มันจะเริ่มต้นจาก Farewell แม็กซ์หนีกลับบ้านเกิดไปแล้ว Ghost Out มาติดต่อกับโคลอียาว จนแบบไม่กลับมาเรียนหน้า Blackwell Academy ด้วยเลยแหละ แล้วก็ต่อด้วย Before the Storm โคลอีของรักยาวกับเรเชลต่อด้วย กลายเป็นเรื่องราว comic อย่างที่เป็นไป ก็ช่วงต้นๆเลยนะ ที่แม็กซ์ติดอยู่ห่วงกาลเวลา Transact โดยมันก็จะไม่มีใครรู้ตัวตนของเจฟเฟอร์สันไม่มีใครแจ้งจากพี่แกแม็กซ์เพิกเฉยปล่อยไปนะครับผมซึ่งใน comic ต่อมาเจฟเฟอร์สันก็โดนจับซะเองเพราะไปขโมยของแล้วก็มี something กับนักเรียนนะไอ้นี่มันหื่นจริงๆเลยนะครับเราได้จำได้นะแม่งแก่แล้ว แล้วก็ต่อด้วย Captain Spirit ก็ไม่มีอะไรมากแค่ผ่านๆไปเรื่องราวของตระกูลดีเอสแล้วก็เพื่อนบ้านนะ ภาคสองก็ก็จะกลายเป็นรูปภาพที่ไม่มีแม็กซ์ในรูปแล้วนะครับผมรูปที่แม็กซ์คู่กับโคอีนะ แต่ก็จะกลายเป็นเรเชลคู่กับโคอีสแทน แล้วตอนนี้ ตอนนี้แหละ ก็กลับมายังเรื่องราวของ comic พอได้จบกับกรณีถ่ายรูปไป มันก็จะกลายเป็นเรื่องราว comic ต่อเลยนะครับผม ก็จะต่อตั้งแต่ที่แม็กซ์นั่นแหละออกมาจาก Transact ห่วงแห่งกาลเวลาได้แล้วก็โผล่มายังชายหาด แล้วตอนนั้นเรื่องราว Wavelength ก็จะดำเนินประสานคู่กันคือเกิดพร้อมกันเลยนะ สเตปศึกษาอยู่มหาลัยแล้วก็ลาออกเพราะว่าไม่ใช่หนทางของเธอ แล้วต่อมาสเตปก็ออกทัวร์กับอิซี่แฟนสาวขาล็อกของเธอนะครับผม นักปฏิวัติความเท่าเทียม แล้วก็จบลงเอยไม่สวยเลิกกันเลยนะ แล้วก็มาเจอกับพิกซี่ ซึ่งก็ดูเหมือนจะคบหาเป็นเพื่อนแก้เหงาเพื่อนที่ดีต่อใจพอนะ พอดูเหมือนว่าพิกซี่คงไม่ใช่สเปคของสเตปนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผม Two Colors นะ แล้วก็ยาวไป โดยสิ่งที่ผมจะเล่าอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับผม แต่มันก็โคตรจะจริงเลยนะ ลองพิจารณาคิดดูแล้วกันนะ เกมนี้มันก็อะไรเยอะแยะนะครับผม